สถานการณ์โควิด -19 ในพื้นที่จังหวัดอุดรธานีนะคะ ตัวเลขของผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นค่ะ แต่ยังคงต่ำกว่าร้อย โดยวันนี้นะคะพบผู้ติดเชื้อโควิด -19 จำนวน 65 ราย เป็นการติดเชื้อในจังหวัด 64 รายค่ะ มากที่สุดอยู่ที่อำเภอกุมภวาปี 18 ราย รองลงมาเป็นอำเภอเมือง 15 ราย พบผู้ติดเชื้อจากนอกพื้นที่ 1 รายค่ะ ผู้สัมผัสเสี่ยงสูงมี 35 ราย คิดเป็น 53.8% ผู้ป่วยที่รักษาหายได้กลับบ้านวันนี้มีจำนวน 79 ราย ผู้ติดเชื้อรับการรักษาอยู่ที่ 247 รายค่ะ ยอดผู้รักษาหายสะสมอยู่ที่ 49,351 ราย ผู้ติดเชื้อสะสมอยู่ที่ 49,996 ราย ไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มค่ะ ทำให้ยอดผู้เสียชีวิตสะสมของจังหวัดอุดรธานีอยู่ที่ 398 ราย โดยผู้เสียชีวิตส่วนใหญ่ค่ะเป็นผู้สูงอายุและกลุ่มเสี่ยง 608 ที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนหรือฉีดวัคซีนไม่ครบตามเกณฑ์ ซึ่งตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมเป็นต้นมาค่ะ จังหวัดอุดรธานีมีผู้ติดเชื้อโควิด -19 ไปแล้วจำนวน 28,808 ราย มีผู้เสียชีวิต 230 รายค่ะ จังหวัดอุดรธานีมีผู้ป่วยรายใหม่ที่รักษาตัวอยู่ที่บ้าน หรือที่เรียกว่า Home Isolation หรือการแยกกักตัวที่บ้านวันนี้ 101 ราย หายป่วย 159 ราย รวมสะสม 1,157 ราย ทั้งหมดเป็นผู้ติดเชื้ออาการไม่รุนแรง บางรายไม่แสดงอาการ สำหรับการฉีดวัคซีนจังหวัดอุดรธานีสามารถฉีดวัคซีนให้แก่ประชาชนในจังหวัดไปแล้ว 2,479,797 โดสค่ะ แบ่งเป็นเข็มที่ 1 จำนวน 1,059,981 คน คิดเป็น 74.2% ของจำนวนประชากรในจังหวัด เข็มที่ 2 จำนวน 979,984 คน คิดเป็น 68.6% ของจำนวนประชากรในจังหวัดค่ะ กลุ่ม 608 ฉีดเข็มที่ 1 ไปแล้ว 38,157 คน คิดเป็น 87.88% ของกลุ่มเป้าหมายค่ะ